เดี๋ยวทางขึ้นไปหาไอ้แม่มด
เรา ระวังนะอยู่ดีๆแม่งตุ๊บใส่
อะไร
ฮะ
อะไรตุ๊บใส่
ตุ๊บใส่อะมังกรอะเข้าเมือง warp อย่างเงี้ยแหละ warp มาเจอบ่อยเลย พยายามอย่า warp ถ้าอยากเจอมังกรนะ ก็วิ่งไปเลย เมื่อก่อนไม่เคย warp จนเลเวลห้าสิบเพิ่งรู้ว่ามัน warp ได้
เอา นี่ก็เดินข้ามโลกเลยเลย
เดินข้ามโลกอะเจอมังกรยี่สิบสามสิบตัว
โอ้ยทางนี้นี่หว่า
ยังไม่ยังไม่เจอหลุมศพมังกรใช่ไหม
อืมยังยังยัง
แล้ว ไอ้นั่นอีนั่นเล่นไปยังไออีอีที่ว่าเราต้องมันอยู่มันเป็นพวกเผ่าจากมังกรอ่ะ
เผ่ากำจัดมังกร
เออมันจะเป็นแบบ มันเป็นผู้หญิงอ่ะใส่ชุดเกราะแบบ เบาๆอ่ะชุดเกราะเบาอ่ะ เจอมัน quest ไม่กี่ไม่มันก็ไม่ใช่
ยังยัง
quest หลักนะ เอ๊ะหรือ quest หลักวะเออ quest หลัก quest หลัก มันจะพาบอกไปเลยว่าเออไอ้นั่นน่ะไอ้ตัวที่เจอตัวแรกมันจะเป่าหลุมศพมังกรแล้วมังกรจะคืนชีพขึ้นมา
อืม
ถ้า
ปูด เอ้ยทำไมมันขนาดวิ่งม้าเนี่ย
ยังไม่เจออะไรแท้
ใกล้แล้วใกล้แล้วจะบอกอยู่
กันแลกกันแลกแก
จะบอกอยู่ข้างบน
กันแลกกันแลกอยู่ข้างบนเหรออยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
โอ้ย ไม่ไม่มันมีบันไดเปล่าดูก่อน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนถอยหลังครับ
ไม่ไม่
มันมีเหรอตอนเนี้ย
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนบอกแล้วตอนเนี้ย
เซ็งเลย นี่ถ้า ถ้าไม่กลัวว่าเสียเวลาเนี่ยบินไปแล้วโอ้
<laughs> ไต่เขาไต่เขา
ย
<laughs> ปีนเขาเคยปีนเขาไหม
ยัง
ปีนเขา
รับรองว่า คนคนดูจะต้องออกจากวิดีโอไปตั้งนานแล้วล่ะ โคตรกระตุก
อย่าอย่าอย่าคิดอย่างนั้นสิ
โคตรกระตุกอะ
ไต่เขาไป
เพราะว่ามันโดนเพราะมันไม่มีเอฟเฟกต์เยอะมั้งเนี่ยมีหมองมีหมอกมีต้นไม้
ฝน ฝนตกด้วย
นั่นทางไหนทางขึ้นเนี่ย
ตรงไปเลย
หมาป่า
ไม่ต้องไปสนใจหมาป่ามัน
ไม่ใช่ว่ามันไปอีกทางหนึ่งนะ
แล้ว แล้วเลี้ยวซ้ายดูปีนเขาเลย
เอ้า
แม่งเอ้ย ก็ปีนอ้าว
เออ
ติดอะไรวะ
เออติดอะไรวะ
หมาป่าติดอะไรสักอย่าง
ไม่เราอาจจะมีเวท
นั่นแหละปีนมานั่นแหละ
ไม่เจอภูเขาอย่างอื่นนะดิเนี่ยเหมือนเจอถ้ำอย่างอื่นเลยอ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะ
เลี้ยวแล้วเลี้ยวซ้ายเอ๊ะ
บึ้นบึ้น
นี่แหละปีนเขาไปเลย
โอ้
ปีนไปเลย
เย้ เอาเงียบซะงั้น
มันอ้อม อันนี้บ้านคนบ้าน
มามาร์กบ้านคนก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบาววะอ๋อ นี่ไงไอ
เอมบ s ซีอะไรไม่รู้
ไอชุดเกาะเดียวกันที่อยู่เลี้ยวซ้าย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 เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย
เดี๋ยวแม่งตกม้าตายม้าม้ากระโดด
mark อยู่ไหน mark mark ไว้ไหนแล้วล่ะ
ตาย
mark ไว้นั่นเหรอไปเลยไต่ลงเขาไปเลย
เออใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิเดี๋ยวแม่งเออเอ้ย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 
เออ <laughs> ใจเย็นลงลงหินก้อนนู้นที่จริงเราเดินไปดีกว่าไหม
เออแล้วทางนั้นมาจากไหนเนี่ย
เดินลงไป
มึงไม่ต้องตามกูมานะมึงอยู่ตรงนี้นะ
<laughs>
ไม่เป็นไรกระโดดลงไปเนี่ยตาย
เฮ้ยไม่โดดอย่าโดดดิเวลากระโดดเวลาลงเขาเขาห้ามกระโดดเขา
เย่ ไม่ ไม่จะฮิวไง <laughs> โอ้ยพวกนี้เหรอ
วิ่งไปเถอะไม่ต้องไปสู้มันหรอก
อยากเป็นสไปเดอร์แมน
อ้าว เอาไฟมาเผาซะงั้นน่ะ เวทเปลี่ยนเป็นเวทฮิลใช่ไหม
เออ
อ่ะจึ๊ก
เอ้าอยู่ดี
เข้าฉาก
บางทีก็น่ารำคาญนะบางทีแม่งก็ชึกชึกชึกอยู่นั่นแหละ
เข้าฉากเข้าฉาก
มันเข้าฉากบ่อยเกินบางที
ใช้นั่นดิ ไอ้เพิ่มอะไรอ่ะ
อื
ปกติเอ๊ะได้ฝัดโลด้ายังเนี่ย
ม ฝัดโรด้ามันมันมีตั้งตั้งแต่แรกแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นไง มันมาไม่ครบนะ
อ้าวเหรอ อุ้ยอะไรเนี่ย
นั่นไงนั่นไงอยู่นั่นไง
แม่งส่งสัญญาเล็กแบทแมนแน่ๆเลยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย อ๋อเข้านี่ก่อน
ฮะต้องเข้านี้ก่อนเหรอ
เข้านี่ก่อน
อะไรวะ
มองลงไปข้างล่างก่อน อ้าวกระโดดลงไป เออนั่นนั่น
ตันดันดัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตุ่ม เนี่ยเหรอเข้านี้ก่อนเหรอ
เอากุญแจมาเปล่าอ๋อ
ไม่มีกุญแจ
ต้องไปเปิดสวิตช์ก่อนเราไปเปิดไอ้นั่นก่อน เปิดซิงมันกัน
มีเหรอ
ซิงซิงเหล็ก
โอ้ยนี่ไง
นู่นเนี่ยรออยู่ อาวุธอาวุธลับ ชิ้นแรกจะได้แล้วเนี่ย <laughs> อ้าวทางขาดใช่ปะ
เอาเอา เออ
มันเป็นทางขาดใช่ไหมเดี๋ยวนะ
อืม
โฟกัสไม่ได้กุญแจมานี่
ไม่ได้กุญแจเนี่ย มันมันบอกให้มาหาเฉยมันไม่ได้บอกให้หากุญแจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต้องขึ้นอย่าบอกต้องขึ้นไปข้างบน
อ๋อ เดินเดินไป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 เลย เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ไม่ต้องกระโดดไม่ต้องกระโดดเดินไปนู่นเลยเดินลงไปข้างล่างเลย
อือฮึ ข้างล่างเนี่ยนะ
เออ ปีนเขา <laughs> แม่งไม่ต้องขึ้น
เอาไหนบอกปีนปีนเขาไหน ปีนตรงเนี้ย
เดินไป เออเออ
มันอยู่ข้างบนน่ะ
<laughs> ถึงแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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  ตอนนั้นไปไงวะรู้สึก
อ๋อนี่
ปีนเขากัน Skyrim
โอ้ยตกใจเฮีย
So much for the constancy of mortals. Their crafts
ตกใจ
ตกใจชิบหายแบบ ไอ้เวนเอ้ย
ตกใจ
ตกใจดิอยู่ดีมัน
How can my love reach them?
นี่คือการบัฟ <laughs> บัฟ
มามามา
ไม่ไม่เซียนทำไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ก่อน save ก่อน save ก่อนเพราะว่ามันมันไม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
save เดี๋ยวนะ
อ่ะ save ไว้ก่อน
Restore to me my beacon, that I might guide
เชี่ย
toward your destiny.
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง ใส่ไป และ
อุ้ยอุ้ยเอาเฮ้ย
ไปพาขึ้นพาขึ้นบนเดี๋ยวมันจะพาขึ้นไปบนฟ้าละ
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย พากูไปไหนเนี่ย
ไม่ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
เอาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็
It is time for my
มองมองมองนี่อยู่นี่อยู่นี่
ว้า ว
splendor to return to Skyrim.
Skyrim อะไรเหรอ
But the token of my truth lies buried in the ruins of my once great temple,
เย
ไม่มีอะไร
้
now
เลย
สามหกศูนย์
tainted by a profane darkness skittering within.
เสียงโคตรน่ากลัวเลย ไอ้บ้า
เดี๋ยวเจอมังกรล้อมมันน่ากลัวกันนี่เขาบอก
So Malkoran defiles my shrine with vile corruptions, trapping lost worse.
โอ้ย กูขี้เกียจฟังแล้ว
I have brought you here, mortal, to be
เอาตอบตอบอะไรอ่ะ
mortals. You will
ไม่รู้ตอบอะไรของมัน นะ
เฮ้ยเฮ้ยดูดีๆคำตอบอ่ะ
enter my shrine, destroy Malkoran and retrieve, but a
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอบนี้แหละ
single candle can banish the...
อ้าวทำไม ตอบนี้อ่ะ ภารกิจอยู่ข้างล่าง
My beacon is sure, but if you are... Go now. Malkoran has forced the door shut,
เขาตอบมันนั้นน่ะแล้วเขาก็ได้ อาวุธมา
but this is my temple, and it responds to my decree.
อ้าวเหรอจริงอ่ะ
I will send down a ray of light.
ไม่กิจอะไรไม่ทำอะไรรู้
Guide this light through my
อะไร
โอ้ โห
temple, and its doors will open.
โคตรสูงเลย
เอาเอาเฮ้ย
เอาไม่เอากูลงไปด้วย เอาเฮ้ยตายตาย
โอ้ ไม่
ตาย
ยังไม่ตายไหนอะดาบ
อ่ะเหรอ
ไหนดาบกู
เดี๋ยวนะ แสงลงไปข้างล่างแล้วไง
หืม
ก็แสงมันลงไปข้างล่างแล้วอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ หาที่ลงดีๆดิ เฮ้ยมองไม่เห็นทางเว้ย มองหามันมีทางเข้าอยู่นี่ไง
เอาเปิดได้แล้ว นี่กว่าจะเข้า action เนี่ย
ไม่ต้อง <laughs> สองนาทีสุดท้าย
เวนนะ
เจ้าดา
ที่จริงที่จริงต่อได้ต่อได้แต่ว่า
เอาเอ็กคาลิเบีย
มันต่อได้ประมาณสิบห้าที
เคยได้เคยได้ไหมดาบเนี้ย
ไม่เคย มันเป็นดาบไง
ระวังพลังเวทมันหมดนะใช้อ่ะ
มันดูดนะ มันใช้พลังเวทเยอะ
โอ้โหพลังเวทไฟโคตรแรงเลยเขาบอก หมดไม่รู้ว่าถ้ามันหมดเราคงต้องเอามาเสียบที่เดิมเพื่อมันชาร์จพลังหรือเปล่าไม่รู้
ว้าว
เข้าไปไม่ต้องกลัวไม่มีอะไรหรอก
มันไม่มีกับดักเหรอ่ะ
ไม่มี อ่ะ
ใช้ใช้นั่นดีกว่า
จะชักทำไม
ชักก่อนไง
ไม่มีเข้าไปเลย
จริงอ่ะ
เออ
ไม่มันด้วยด้วยความ stealth ไง ว้าวเซ็กซี่อ่ะมีเงินด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวมือมันถืออะไรอ่ะ อ่ะมันดูดบุหรี่อ่ะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรหรอก
เออเอาหมดอ่ะ
เอาเงินไว้ก่อนบาทสองบาทเออไปไม่ได้
ล็อก
เอาเหรอ ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยนิดนึงนั่นแหละ
ไม่ไม่ได้บอกแล้ว
เออ วนหน่อยวนหน่อย เอ้ยวนอีกนิดนึง เย่เกือบแล้วเกือบหักแล้ว กดจึ๊กกับดัก ล้อเล่งนะ
อ้าว
ระวังนะระวังนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆก่อน
เว้ย เฮ้ยดาบโอ้ยมันไม่ดาบดาบ
ดูดีๆก่อนดูดีๆก่อน อย่าเอาเลย
เอา
เอามา
มันมันมันแพง
อ๋อไอ้นี่เหรอ
<laughs> เอาไปขาย
ซูมเอ้ยเปลี่ยนเป็นไอ้เนี่ยมุมมองไอ้นี่ดิ
กลัว <laughs> ไม่ชอบมุมมองเลย
อ้าว นี่ทำอะไรให้ดู
อะไร
หัวกะโหลก
หยิบได้เปล่ามันหยิบได้กด E ค้างไงเอ้า แม่งพูดได้ด้วย เฮ้ยอย่าดิเปลืองเปลืองธนูเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยผี
<laughs> เฮ้ยใจเย็นดิเปลืองธนู
ผี
แบบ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  แบบแบบแบบ
อ้าว
นี่เหรอ
เดี๋ยวนะอันนึงเราจะไปไหน
ทำอะไรเนี่ย
เอาของให้ไง
เอ้าโอ้ยตกตกใจ
เอ้ยมาตอนไหนวะตกใจ
ตกใจเอ้าอยู่ดีแม่งโผล่มาจากไหนเนี่ย
เป็นเป็นป่านนี้ถ้าถ้าเล่นอยู่บ้านกูเหนียวไปแล้ว
แหม
เออเออ
เออมาคอก จะสู้ไหม ปล่อยปล่อยดิปล่อย เอา headshot เหรอ
โอ้โหไม่เข้าอ่ะ
เฮ้ยระวังนะมันเผื่อมันโหด
เอ้ยอ้าวแล้วคิดซูมไงวะ
ฮะไม่ต้องต้องยิงก่อนแล้วค่อยคลิกซูม
ปัดโลด้าใช้ไงวะอ้าวปัดโลด้าใช้ไม่ได้อะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันไม่ค่อยทำอะไร
อย่าอย่ายิงใส่ผู้หญิงนะ
เออเออ
กดดิ
เอาแม่งแย่งซีนอีก
ไม่เป็นไรตอบต่อไปอีกสิบสิบห้าที
เอาแล้วได้แล้วเราเออมันมีอยู่แค่นี้หรือเปล่าวะอ้าวทางขึ้นอยู่ไหนวะเนี่ย อ้าว
เอ้ากด E ดิ
เออลืมไปว่ะ
เอ้านั่นมืออ่ะนั่นน่ะ
เดี๋ยวนะ
เอาอะไร
เปลี่ยนเพื่อความ
ดาบอันนั้นมันธนู
เออ
คิว
อ่ะ กดคิวเหรอ จะเล่นธนูให้ดู
เฮ้ยเอาเอาโซเจม โหเพิ่งเพิ่งจะมาลื่นตอนนี้ โชว์ skill ดาบมันมองเห็นแล้วล่ะ
ไม่เห็นแต่ไม่โอ้ยไอ้นี่ตายยาก เอ้ยอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรโดนโดนโดน เฮ้ย
โอ้ยไอตัวข้างหลังมา
เฮ้ยระวังโดนผู้หญิง
จิตใจยิงหัวครับ
เฮ้ยมันมันมันต่อต้านความกลัวด้วยที่จริงอ่ะไอ้
เอ้ยอ่ะ ใครอะไร
skill ดาบมันอ่ะมันต้านกับพลังของของของ monster
เหรอ
เออเปลี่ยนดาบเดี๋ยวมีเอ้ยเปลี่ยนธนูเดี๋ยวมีสองอันไม่ใช่เหรอเออเอาเอาเอาไฟดิเออไอ้นั่นมันดาบเหรออ๋อมีมีอันเดียว
อะไรวะเนี่ย ดูก่อนดาบอะไรวะ
อ้าว
เออ ไม่ถือมือขวาวะ
ใช้ตอนแรกใช้มือขวามือนี้มือซ้ายแล้วเหรอ นั่นมันเวทอะไรไม่รู้ว่าไฟ rune อ่ะมัน ทำไงไม่รู้กดขวาป่ะ กดซ้ายป่ะ
อ๋อพลังเวทไม่พอไฟรุนแรง แรงเกิน
ถึงว่าสไปซ์
อันนี้ไฟปะ
เออ
จะเล่นเวทใช่ไหม ตังเยอะในนี้
งกไงเก็บหมดอะ
ไม่ถ้าเป็นสายลุยเล่นอย่างนี้เลย มองข้างๆดิ
แหมไม่มีหรอก
ไม่มันจะมีไอตัวดึง กรอยู่ว่ามันจะ
เอาเอาเอาเป่าไม่เป็นไรเอาไปขายได้
อ่า อ่า
โอ้ สองมือเลยเด็
นี่น้ำแข็งเหมือนไอ้นั่นไง
เฮ้ยน้ำแข็งแรงกว่าอีก ใช้น้ำแข็งเลย
เอ๊ะ พลังเวทหมด สักครู่
แต่อย่าระวังเผาผู้หญิง
สักครู่พลังมันแรงใช่ปะอาจจะเออ
<laughs> อืม พยายามตรงขอบขอบไอ้ตรงเนี้ย
ไอ้ฮะ
ขอบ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 เมาส์ตรงเนี้ยใช้ได้ แต่ตรงกลางอะใช้ไม่ได้ไม่รู้เป็นหาอะไร ตรงไหนต้องเปลี่ยนเปลี่ยนก็นั่นไงที่วิ่งเร็วอ่ะมันต้องชาร์จอ่ะ
นี่อะไรอ่ะ อ๋อ
ชาร์จแล้วปล่อยอ่ะ อันนั้นไฟไฟฟ้าอันนั้นครบครบเพลิง
ไฟฟ้าใช่ไหม เออ มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ว่ะ เฮ้ย
มีคนตาย
ใครมาตายแถวนี้เนี่ย
ตายแล้ว
ขอแล้วกันไม่ใช้อ่ะ จะได้ดาบไหมเนี่ย เฮ้ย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 เดี๋ยวดิ
ต้องขอบเด้แบบต้องขอบ
เดี๋ยวดิขอบอยู่ขอบอยู่ ไอ้ธนู ฟ้ามัน
เวทหมด
โอ้ จัดการหน่อยหนู
เฮ้ย ตายห่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เดี๋ยวมันจะฆ่าเรา
ฮะ
อ๋อยังมันไม่ฆ่าเราเว้ยเฮ้ย
อันนี้อะไรวะดาบเออดาบดาบเนี่ยไปดีกว่า
เดี๋ยว save ก่อนดีกว่ามั้ง
ทำไม เอ๊ะทำไอ้นี้เปล่า
มาเดี๋ยว
เคยทำผสมไหม
ไม่ไม่เคยผสมแต่เคย ดึงดึงของออก
มันมีหินวิญญาณ มันมีหินวิญญาณอยู่นี่